วอนอินทาคมไทยเทวาทุกคนแห่งมาแสดงศักดิ์ฟ้ามาพาเจ้าปราเจริญ เชิญทั้งสองพระองค์เจ้า
เจ้าที่เจ้าบ้านเจ้าเรือนทุกพระองค์ ขอองค์เจ้าปู่ ทุกพระองค์ จงรับ เครื่องบวงสรวง พร้อมด้วยจตุปัจจัย ทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข และเพื่อมรรคผลนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้คาบแคล้วบ่วงมาร ให้ได้พบพระศรีอาน ศรีอริยเมตไตร ในอนาคตการ ข้างหน้าโน้นเทิน ด้วยอำนาจ พอแล้วครับ ต่อ ด้วยอำนาจพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และด้วยบารมีแห่งองค์มหา โพธิสัตว์และ องค์มหาเทพได้โปรดเมตตาและประทานพรให้แก่พวกข้าพเจ้า และช่วยเปิดทางและเปิดแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ในการดำรงชีวิตของพวกข้าพเจ้า มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้พวกข้าพเจ้ามีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี และขอให้ พวกข้าพเจ้าได้พบแต่คนดี มี คุณธรรม มีศีลมีธรรมเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุน พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุพุทธคารวะ ธรรมคารวตาสังฆังคารวตาพุทธบูชามหาเตชยวันโต ธรรมบูชามหาสิทธิปัญโยสังฆบูชามหาโภควันโหติโลกนาถอภิโปชยามาสาธุเมนีผู้ข้าขอบูชา พร้อมกับบ้านเมืองพร้อมกับพี่กับน้องนี่แหละขอบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์องค์พระธาตุพนมปู่ผู้ปอปู่กระเมือนหลวงพ่อองค์ดำหลวงพ่ออุดมศักดิ์แห่งวัดอุดมประชาราชพระอรหันต์ทั้งหลาย หลวงปู่บุพผาหลวงปู่ เดชหลวงปู่โตพร้อมทั้ง พระอรหันต์ทั้งหลายคุณบิดามารดาคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณครูบาอาจารย์16 สันฟ้า15 สันดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมทั้งแม่ธรณีแม่คงคาแม่โคสุพระเพิงพระพาย พ่อปู่ ศรีสุโธเจ้ายาศรีปทุมมานาคานาคีนาคราชทั้งหลายทั้ง สี่ตระกูลเก้าตระกูลผู้ปกปักรักษาแห่งเมืองบาดาลเมืองมนุษย์เมืองสวรรค์สโลกเมื่อนี้ฝูงขาทั้งหลายได้มาบวงสรวงครบ3 ปี ขอให้เกิดญาณเกิดบุญเกิดบารมีอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเงินไหลน่องทองไหลมา ขอให้เจริญอยู่เย็นเป็นสุขห่วงเดียวก็ให้ได้พ่อเมาเงาเดียวก็ให้ได้พ่อตากินยาบกจกยาลงให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมั่งมีเงินล้านขอให้เจ้าปู่เจ้าย่านำปกปักรักษาไปมาปลอดภัยขึ้นรถล่องเหนือขึ้นเรือล่องใต้ก็ให้เจ้าปู่เจ้าย่าปกปักรักษาบ่ว่าปู่ย่าทางใดผู้ขาก็บ่ได้ลืมขันห้าขันแปดขันเก้าคารวะยกใจเท่าเก้าใส่หัวขอให้ฝูงข้าทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมร่ำรวยมั่งมีสีสุขเด้อขนน สาธุ อาบาดนี้เฮากสิได้ร่ำถวายเจ้าปู่เจ้าย่า
ตำหนักของแม่เอ็นบายศรีนะครับ วังน้ำเย็นอยู่ที่บ้านนาจารนะครับตำบลนาจารอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
คุณแม่ สจมาโปรยดอกไม้ให้ลูก
ดังมัดมาตะไบดัง
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไม่ดังไม่เครื่องดังไม่หวน เห็นบ่บุญมีกับที่ความเชื่อที่ได้ไปสายบุญสอง เป็นยังบุญนะแม่ เจ๊ตังคนผมที่ทำก็มาถูกจังหวะ
โอ้ยกัน
ไม่ปิดไม่จังหวะ
สวัสดีนะคะ ตอนนี้สดๆนะคะอยู่ทางช่องเจ๊ตังคนไทยนะคะ แล้วก็ทางเพจเจ๊ตังคนไทยใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอยู่ที่วังน้ำเย็น พ่อปู่ศรีสุโธด้วยเนาะ
ขอเชิญอาจารย์บอลนะครับ
แม่ย่าศรีปทุมมานะคะมาชมของแม่เอ็นบายศรีนะคะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์บอลก็มาด้วยครับ โปรยดอกไม้ให้ปู่ย่านะครับ
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วแชร์ไปนะคะขอให้โชคดีเนาะอันนี้ครบรอบ3 ปีนะคะ คราวก่อนนะคะที่ FC เคยได้ร่วมทำบุญมา
ขอเชิญทุกคนทุกท่านนะครับโปรยดอกไม้เพื่อเป็นสิริมงคลครับ
รวมโปรยดอกไม้ให้ปู่ย่านะครับวังน้ำเย็นเอ็นบายศรีนะครับ ในรอบ3 ปีนะครับ แม่เอ็นบายศรีเพิ่งได้มาบวงสรวงให้กับทางปู่ย่านะครับ เจเล็กก็มานะครับ
สวัสดีค่ะ
เจเล็กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยาย ช่วงกันติดโควิดบ่ได้บวงสรวงให้ปู่ย่าเนาะครับเนาะเพิ่งรอบ3 ปีเนาะแม่เนาะแม่คุณแม่ดวงเดือนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ3 ปีจังเห็นหน้า
ครับ
เขาขึ้นเราจะเห็นเจ้าแต่ละยาม
นะแม่พรแม่ลำมวนเด้อกับแม่ดวงตาแม่ดวงตาก็มาวันนี้อัตกรแม่
จ้าเขาลงไปปุ๋ย
แม่สวัสดีจ้า
แม่ดอนก็มานะครับแม่ดอนสวัสดีครับครับ
ปิดไม่บ่เย็นปิดไม่กันนะ
ก็ย่างเดียวไปทั้งงานเนาะ
ท่านใดที่อยากจะเดินมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภนะครับ กับปู่ย่าวังน้ำเย็นแม่เอ็นบายศรีนะครับเดินทางมาได้นะครับที่บ้านนาจารนะครับตำบลนาจาร อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์
สายบุญหลายเนาะสายบุญเยอะๆเจอกัน มันโสดอีก มันโสดคุณสีโน่นน้ำก้อนผู้มันโสดอีกอันนี้อาจารย์ต้นไปอีกละกับผู้คนสิคอย
สวัสดีครับพ่อ
ไปงานหลาย
เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่ พิธีบวงสรวงปู่ย่านะครับที่วังน้ำเย็นแม่เอ็นบายศรีนะครับอยู่ที่บ้านอาจารย์นะครับเด้อ ผู้ใดอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภก็เดินทางมาได้นะครับมาร่วมทำบุญกับแม่เอ็นนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับใครเข้ามาพิมพ์เข้ามาสาธุเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับที่ วังน้ำเย็นแม่เอ็นบายศรีนะครับวันนี้อย่าลืมติดตามด้วยครับเด้อ
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามนะครับแนวทางโชคลาภนะครับ ที่ปู่ย่าวังน้ำเย็นนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่เด้อครับมาลำหลายหลายมัน
ละน้องละว่าคุณเอ๋ย
ทำเสียงคือจังผู้อยู่ใกล้ๆดีกว่า
บุญวาสนาของเอ็นบายสีเจ้าได้สร้างขอจงเป็นหนทางพาให้เจ้าได้เฮืองหง เพื่อบุญนี้จงเป็นแนวจูงให้เจริญนอกก้าวหน้า ไปพาเจ้า แม่เมืองโอ้ยพาให้เจ้า แม่เมือง เจอ แพงโอ้ยโอ้ย โอ้ยนา เรามาบัดนี้คนฟังเอ๋ยฟังบทก่อนนอกก่อนนี่ประวัติของเอ็นบายสีให้ลูกป้าได้หูกอง พ่อแม่เอ๋ยเอ็นบายสีซื้อจริงๆนายเอกพันธ์พรพนมพ่อแม่คนที่เจ้าหองแต่เจ้ายังน้อยหน่อยมีใจหอยอยากแต่งพาน ตัวของเจ้าตั้งแต่หน่อยแต่เรียนอยู่นอกปอหัวตกยามบุญยามมีงานเป็นแต่งพันมาว่างตั้ง และจิตใจหวังอยากเลี้ยงลูกขอเรียนดูน้ำผู้เฒ่าคนโลกเบิง แม่เอ๋ยแม่มีงานใดผู้เฒ่าคนนั้นก็เอิ้นมาเด้อลามาแต่งทาน ขันนักเป็นเฮ็ดอยู่วัดหรือว่าเฮ็ดน้อยอยู่บ้านทั้งงานบวชงานกฐิน ลากไว้ทั้งมาหลายงานผู้เฒ่าพาน้อกันยอง เจ้าเฮ็ดเป็น ยาเจ้าหอมเด้อลาเจ้าเฮ็ดไปเฮ็ดมาฝีมือเจ้าพ่วงสิเก่งสู่ไปเด้อลูกหลาเฮ็ดเป็นแล้วอย่าลืมกู ใจเจ้ามักทั้งไฟนี่ผู้เฒ่าเก่าคนเคยสอนคอยฝึกไปหลายปีสิเก่งไปทุกวันมือ แล้วขันนักเด้งกับเป็นเลยกับพวงเริ่มสิมาก่อ เอ็นใบสีเลยมาพ่อหลวงพ่อพระผู้ว่าปีวนาพรสอนก่อตั้งเจ้าเลยได้แม่นเก่งมา แล้วมีอาจารย์ที่เก่งกล้าสอนให้เหตุขันพาขวัญสอนจะเป็นหลายแนวเพราะพระผู้ว่าปีนี้ พระอาจารย์เพิ่นสอนสิเอ็นบายสีจนดีเสือจนคนซาคนลือการสีมือทุกมือนี่ดีงานเขาบ่ขาดสาย ขอยายายบายสีเจ้าหอเงินเฮาให้เฮืองหู บารมีขอน้ำปูน้อยาเจ้าลูกขอน้อมอธิษฐาน หลายปีมาคนมาบอกหลานอยู่บ้านก็มีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้มีอิทธิฤทธิ์ที่รักษาลูกหลานได้ ผู้ข้าจึงอธิษฐานในใจ หากมีจริงสิ่งที่ดีปู่ย่านั้นเจ้าสินับมาให้บรรดาลใจให้ลูกเพิงปู่ย่าเอ๋ยแม่สิไว้หรือนานหนึ่งแล้วแต่บุญนอกผู้ข้าสิมาสร้างอยู่ว่า
อาจารย์บอล
มาแม่เนี่ยหน่อยเพื่อมาถ่ายรูป ไม่ถ่ายรูปถ่ายรูป
ท่านผู้ชม ก็